รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเพิ่มประสิทธิภาพนั้นต้องทำอย่างไร ดิฉันนางสาวณัฐวดีสมศรีค่ะ
และดิฉันนางสาวแพรวาคงเฮงค่ะ
เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการเพิ่มประสิทธิภาพในองค์การนั้นต้องทำอย่างไร มีวิธีการอย่างไรบ้าง
ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้นะคะ เราไปในช่วงเก็บความรู้กันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ขอบคุณค่ะ
ช่วงเกร็ดความรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพในองค์การ ความหมายคือการเพิ่มประสิทธิภาพขององค์การโดยการเปรียบเทียบ หรือทรัพยากรที่ใช้ไปกับผลที่ได้จากการทำงานว่าดีขึ้นอย่างไร แค่ไหนในขณะที่กำลังตามเป้าหมายขององค์การ เจ็ดหลักสำคัญของการเพิ่มประสิทธิภาพในองค์กร หนึ่ง นำเครื่องมือสำหรับปรับปรุง สอง ทบทวนการดำเนินงาน สาม ทบทวนขนาดของบริษัท สี่ สร้างโอกาส ห้า พยายามสร้างแรงจูงใจ หก พัฒนาทักษะพนักงาน เจ็ด แก้ไขปัญหา แนวทางการนำการเพิ่มประสิทธิภาพในองค์กร หนึ่ง แบ่งงานกันทำ สอง วางแผนก่อนทำงานทุกครั้ง สาม ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน สี่ โฟกัสกับการทำงาน ห้า ตัดสินใจให้เป็น การเพิ่มประสิทธิภาพในองค์กรกับการจัดการเพิ่มการประสิทธิภาพ หนึ่ง คือ การเปรียบเทียบทรัพยากร สอง ทำงานตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ เพื่อเราได้การเพิ่มประสิทธิภาพของเราในองค์การ การเพิ่มประสิทธิภาพในองค์การกับภาคธุรกิจ หนึ่ง นำเครื่องมือสำหรับการปรับปรุงประสิทธิภาพ สอง ทบทวนการดำเนินงาน สาม แก้ไขปัญหาการขาดแคลนบุคลากร ในการเพิ่มประสิทธิภาพขององค์การกับการภาคธุรกิจ เป็นต้น
ค่ะ การเพิ่มประสิทธิภาพในองค์การนั้นเป็นอย่างนี้นี่เองค่ะ
งั้นเราลองไปถามพี่ๆในวัยทำงานกันไหมคะ ว่าทำงานยังไงให้มีความสุขกันค่ะ
พบกับช่วง อยากรู้ให้ถาม
ช่วงอยากรู้ให้ถาม
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปลาจ้ะ
ค่ะ พี่ปาทำงานยังไงให้มีความสุขคะ
คือแบบแรกคือมาตอนเช้าคือพี่จะดูหน้างานก่อนว่า หน้างาน มันเยอะหรือมันน้อยคือเราต้องจัดการงานทุกอย่างให้เสร็จคือก็คือเช็ดโต๊ะกวาดพื้นทุกอย่างให้เสร็จพอเสร็จแล้วรู้สึกสบายใจไม่ต้องมาเร่งรีบ คือเราต้องรีบมาสติตัวเองด้วยนะคะว่า งานตรงไหนที่มันเยอะอะไรเงี้ยเราก็ต้องรีบมาทำถ้าเสร็จแล้วก็โอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อรพอำนาจเมฆสุวรรณครับ
ค่ะ ค่ะหนูมีคำถามถามลุงนะคะลุงทำงานยังไงให้มีความสุขคะ
ก็ทำงานแบบว่า ให้มีความสุขก็คือความสุขกับนักศึกษาที่ทำงานแล้วมีความสุขกับการใช้ชีวิตประจำวันของที่เราอยู่ แล้วก็ เห็นลูกๆหลานประสบความสำเร็จในชีวิตก็มีความสุขค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับช่วงอยากรู้ให้ถาม
ดีเลยค่ะงั้นเราไปถามอาจารย์กันเลยไหมคะ
ค่ะงั้นเราไปถามอาจารย์กันนะคะพบกับช่วงอาจารย์ขาขอถามได้ไหม
ช่วงอาจารย์ขาขอถามได้ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อาจารย์ชื่ออะไรคะ
อาจารย์ชื่อชาตรีครับ
อาจารย์อยู่แผนกอะไรคะ
อยู่แผนกภาษาต่างประเทศครับ
ค่ะวันนี้หนูมีคำถามมาถามอาจารย์นะคะอาจารย์ทำงานยังไงให้มีความสุขคะ
ก็ต้องทำงานแบบเคยว่า ให้มันรู้สึก ผ่อนคลายเนาะให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รักในงานที่ทำครับอย่างเช่นสอนภาษาอังกฤษก็คือ รักในภาษาอังกฤษเราอยากให้ความรู้กับเด็ก อะไรเราก็ทำให้เต็มที่แค่นั้นเองครับก็มีความสุขแล้วง่ายๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่ออะไรคะ
ชื่ออาจารย์เยาวรัตน์นพสิริค่ะอยู่แผนกพื้นฐานค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้หนูมีคำถามมาถามอาจารย์นะคะอาจารย์มีการทำงานอย่างไรให้มีความสุขบ้างคะ
จริงๆแล้วการทำงานของทุกคนน่ะมีทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์เราเข้าใจงานของเรามากน้อยแค่ไหนถ้าเราทำงานแล้วมีหัวหน้างานเราก็ถามเขาว่างานที่รับผิดชอบเนี่ยนะคะมันทำงานแบบไหนยังไงบ้างก็ติดขัดปัญหานั่นคือ ปัญหาที่ไว้แก้นั้นงานทุกอย่างถ้าเราทำด้วยใจมีความสุขมันก็มีปัญหานอกจากว่าเราทำไม่ได้เราหนีปัญหานั่นแหละคือไม่มีความสุขค่ะแค่นี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะกับช่วงอาจารย์ขาขอถามได้ไหม
ค่ะต่อไปก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเราไปถามเพื่อนๆในวิทยาลัยกันเลยค่ะ
ค่ะพบกับช่วงอยากถามได้ไหมถามได้หรือเปล่าไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ช่วงอยากถามได้ไหมถามได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อขจรเกียรติสุขบัติครับชื่อเล่นชื่อเตครับ
อยู่แผนกอะไรคะ
แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
ค่ะน้องทำงานกลุ่มยังไงให้มีประสิทธิภาพคะ
ก็กระจายงานกันให้ทั่วครับทำให้ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Hello, what is your name?
My name is Dolly but you guys can call me T.
How do you do well in group?
From my point of view, the main reason was teamwork. Uh, to obtain that, we have to like we have to uh, in the group we have to work in work hard with each other as a members.
Thank you.
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนายเทียนันท์พลพรครับ
อยู่แผนกอะไรคะ
ช่างกลครับ
ค่ะ พี่ทำงานกลุ่มยังไงให้มีประสิทธิภาพคะ
ทำตามแผนที่วางไว้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุทธิพงศ์จินตา อยู่แผนกเทคนิคพลังงานครับ
มีคำถามมาถามค่ะ พี่ทำงานกลุ่มยังไงคะให้มีประสิทธิภาพ
อ๋อหนึ่งเลยเราต้องรู้จักการวางแผนครับสองเราต้องดูว่าเพื่อนเราถนัดทำงานแบบไหน แล้วก็เราก็จะจัดแจงในส่วนของงานให้เพื่อนทำมันจะมีประสิทธิภาพงานออกมาที่สมบูรณ์มากขึ้น
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกล้องแผนกเคมีครับ
ค่ะ พี่ทำงานกลุ่มยังไงให้มีประสิทธิภาพคะ
ก็มีความสามัคคีครับ แล้วก็ร่วมมือกันครับใช้ความร่วมมือ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ครับ ผมนายภูมิพีพุทธกูลครับ จากสาขาแมคคาทรอนิกส์ครับ
ค่ะ หนูมีคำถามมาถามพี่นะคะ พี่ทำงานกลุ่มยังไงให้มีประสิทธิภาพคะ
เออหนึ่งก็ก็ต้องวางแผนครับ วางแผนแล้วก็ใช้คนให้ถูกกับงานครับ ก็มีอยู่สองอย่างนี้ครับ แล้วก็ห้ามทะเลาะกันสามัคคีประมาณนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อวิลาสินีบุญสร้างค่ะ มาจากแผนกบัญชีค่ะ
ค่ะ ทำงานกลุ่มยังไงให้มีประสิทธิภาพคะ
ก็มีการวางแผนล่วงหน้าค่ะ แล้วก็ทำตามแผนที่วางแผนไว้ แล้วก็มีความสามัคคีซึ่งกันและกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อณัฐกิจโนภาร้องครับ
อยู่แผนกอะไรคะ
ช่างยนต์ครับ
ค่ะ น้องทำงานกลุ่มยังไงให้มีประสิทธิภาพคะ
ช่วยช่วยกันทำครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อบาสครับผม
อยู่แผนกอะไรคะ
แผนกพลังงานครับที่นี่พลังงาน
มีคำถามจะมาถามค่ะ พี่ทำงานกลุ่มยังไงให้มีประสิทธิภาพคะ
งานกลุ่มครับ ก็วางแผนกันในกลุ่มนะครับ แล้วก็จากนั้นลงมือทำงานแล้วมารอดูผลตอนหลังครับ ถ้ายังไม่ดีก็ตั้งวางแผนกันใหม่และทำอีกครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อน็อตครับ
อยู่แผนกอะไรคะ
ปิโตรเคมีครับ
ค่ะ วันนี้หนูมีคำถามมาถามพี่นะคะ พี่ทำงานยังไงให้มีประสิทธิภาพคะ
เอ่อก็วางแผนก่อนการทำงานทำงานให้มันเอ่อมาเรื่อย
ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดี ค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อโม่ครับ
พี่อยู่แผนกอะไรคะ
ช่างโรงงานครับ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้มีคำถามมาถามพี่นะคะ พี่ทำงานยังไงให้มีประสิทธิภาพคะ
เอ่อ มีการวางแผนในการทำงาน และตั้งใจทำงาน งานก็จะออกมาอย่างมีประสิทธิภาพครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้นะคะ เรื่องเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนั้น เราต้องทำงานอย่างตั้งใจค่ะ และชัดเจนต่อหน้าที่
ค่ะ ถ้าเรามีความสุขในการทำงานนะคะ เราจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกล้องแผนกเคมีครับ
ค่ะ พี่ทำงานกลุ่มยังไงให้มีประสิทธิภาพคะ
ก็ มีความสามัคคีครับ แล้วก็ร่วมมือกันใช้ความร่วมมือ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็มีความสามัคคีครับแล้วก็ให้ความร่วมมือ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกล้องแผนกเคมีครับ
ค่ะหนูมีคำถามจะมาถามพี่นะคะ พี่ทำงานกลุ่ม อะไรนะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อณัฐกิจคงคาล้อมครับ
อยู่แผนกอะไรคะ
ช่างยนต์ครับ
ค่ะ น้อง น้อง